วันนี้นะคะฝนก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ช่วยเรื่องภูมิแพ้นะคะ หอบหรือใครที่เหนื่อยง่ายนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ แอล ซี นั่นเองนะคะ หรือว่ามาจากคำว่า Lung Care นั่นเองนะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องช่วยดีท็อกปอดช่วยแบบว่าล้างพวกสารพิษในปอดเขาเนี่ยมาจากออสเตรเลียเลย เพราะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะมีไฟไหม้ป่านะคะ ทุกปีเลย แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็คือแบบว่าแบบว่าไหม้เยอะมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบ คือมีนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการดีท็อกปอดนั่นเองนะคะ และตัวนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมการล้างปอดนั่นเองนะ ที่ขวดของเขานะคะเขาก็จะบอกเลยว่าผลิตจากนะคะเป็นแลบของออสเตรเลียเลยนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี อะไรต่างๆนะคะ คือมั่นใจได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะฝนคือเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ แล้วยิ่งตอนนี้คือประเทศไทยของเราก็คือมีฝุ่นอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะทำให้ภูมิแพ้เนี่ยมันเหมือนมันหนักขึ้น แล้วคือเหมือนกับเราทั้งน้ำมูกไหลคือจามแล้วก็คือหอบง่ายเหนื่อยง่ายนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ฝนเนี่ยทานตัวนี้ไปสักพักนะคะ จะบอกว่าเออมันดีขึ้นจริงๆนะ จะบอกว่ามันช่วยได้ดีมากๆเลย คือตอนนี้ภูมิแพ้ฝนก็ แทบจะไม่มีอาการนะคะ ไม่มีอาการเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเป็นหนักมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะ ที่ช่วยทำให้ภูมิแพ้ฝนเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยเนาะ